สวัสดีค่ะ จั่วหัวไว้ว่า อย่าลื่นนะ เดี๋ยวเสียสองล้าน <laughs> เป็นประสบการณ์ของเพื่อนคนหนึ่งที่เล่าให้ฟังว่าลื่นแล้วเสียเงินสองล้าน <laughs> เขาบอกว่าวันนั้นน่ะ เขาก็นอนอยู่ดีๆ แล้วรู้สึกปวดปวดปัสสาวะเนาะ ตอนตีหนึ่ง เขาก็ตื่นขึ้นมาด้วยอาการงัวเงีย แล้วก็ไม่อยากเปิดไฟ เพราะว่าเขาก็รู้สึกว่าเขาชินกับห้องน้ำที่บ้านตัวเองที่ใช้ประจำ ก็เลยเดินเข้าห้องน้ำแบบไม่เปิดไฟ ก็ใช้ห้องน้ำตามปกติ แต่พอใช้ห้องน้ำเสร็จ กำลังจะเดินออกจากประตูห้องน้ำ ปรากฏว่าเหยียบน้ำที่มันอยู่ที่พื้น แล้วเขาก็ลื่น เอ่อ ลื่นแล้วหลังไปโดนชักโครก สรุปว่าการลื่นในห้องน้ำครั้งนั้นทำให้หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท การป่วยครั้งนี้หมอนรองกระดูกทับเส้น นอนห้าห้องคืนละแสนห้า นอนไปทั้งหมดสิบห้าคืน ห้าเท่ากับสองล้านสองแสนห้าหมื่นบาทจริงๆ แต่เขาบอกว่าค่าผ่าตัดสามครั้งประมาณครั้งละสองแสนบาท เพราะฉะนั้นโปรดระมัดระวังนะคะ อย่าลื่นเดี๋ยวเสียเงินสองล้าน <laughs> ทิ้งท้ายเอาไว้ว่าถ้าอยากปรึกษาเรื่องประกันสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นเบี้ยหลักพัน หลักหมื่น หลักแสน หรือเบี้ยหลักล้าน ก็ปรึกษาแอนนี่ได้ inbox มานะคะ แล้วพบกันไลฟ์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ